สวัสดีค่ะ Jahtarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาทำ random ในหัวข้อ ความสัมพันธ์นี้จบไปแล้วจริงๆใช่ไหมสำหรับใครที่มีปัญหากับคนรักหรือคนคุย ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกันไม่พูดไม่คุยกันหรือแม้กระทั่งเลิกลาตัดจบกันไปแล้ว ไม่ว่าจะระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เรามาดูคลิปนี้กันได้ เรามาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้คือการจบกันแล้วจริงๆหรือไม่ เรามารับชมรับฟังกันกับพี่ไพ่นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้มันจบกันแล้วจริงๆหรือไม่นะคะ 5ไม้เท้าไพ่ขึ้นมาใบแรกจะมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะคะ เพราะตัวคุณเองก็ยังไม่ได้อยากปล่อยมือจากความสัมพันธ์ ส่วนตัวเขาเองเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยความสัมพันธ์ไป ทั้งคุณและเขายังไม่มีใครยอมปล่อย แต่ตอนนี้อาจจะไปอยู่แค่ในจุดของการที่มีความไม่เข้าใจกันและยังไม่พร้อมที่จะกลับมาคุยมาเคลียร์หรือปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่โดยรวมแล้วคุณกับเขายังไม่มีใครพร้อมที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ แต่มันอาจจะตึง มันอาจจะมีปัญหาถ้าหากคุณกับเขาไม่เปิดใจกันให้มากกว่านี้ แต่ถ้าจาก topic ของเราคำตอบที่ชัดเจนตั้งแต่ใบแรกก็คือ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะคะ 6 ดาบ จะมองว่าเดี๋ยวคุณกับเขาจะได้มีการกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหากันอีกครั้งนะคะ เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คนคนนี้ยังอยากลงเรือลำเดียวกับคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะแบกรับภาระปัญหาต่างๆ แต่เขาก็อยากให้คุณช่วยจัดการปัญหาบางอย่างให้เขาด้วย เหมือนที่จ๋าบอกตั้งแต่ใบแรก คุณกับเขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือกัน แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดมาก เพราะที่ผ่านมาคุณก็ไม่ยอมผ่อนปรนความเป็นตัวของตัวเอง ส่วนเขาก็ไม่ยอมปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อคุณเลย ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ ดึงกันอยู่ผูกกันอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรักความผูกพันหรือผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ดังนั้นคนคนนี้เขาจะกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆ แต่เขาก็มองว่าบางเรื่องบางประเด็นคุณก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย เราสองคนถึงจะไปต่อกันได้ เราสองคนถึงจะไปถึงตลอดรอดฝั่งกันได้นะคะ 7เหรียญแต่เจตนาของเขานะคะเขายังอยากไปต่อกับคุณมากๆเขามองว่าเขาและคุณลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้มากันมากมายแล้วคุณบางคู่บางกรณีคบหากันมา5ปี6ปี7ปีแล้วด้วยซ้ำไปนะคะระยะเวลานานพอสมควรที่บางคนก็มีครอบครัวด้วยกันแล้วบางคนก็วางแผนอนาคตแล้วส่วนบางคนถึงแม้ยังจะไม่ได้พูดคุยในเรื่องของอนาคตแต่มันก็มีการมองเห็นอนาคตร่วมกันหรือมีการลงทุนลงแรงในบางอย่างด้วยกันไปแล้วดังนั้นเจตนาของเขาเขายังอยากไปต่อกับคุณเขายังไม่ได้อยากจบเขายังอยากกลับมาดูแลรักษาความสัมพันธ์ยังอยากทำให้ความสัมพันธ์มันไปถึงปลายทาง ของความเป็นครอบครัวอยู่นะคะคนคนนี้เจตนาเขายังชัดเจนว่าเขายังไม่จบและเขายังอยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะ8ไม้เท้าถ้าหากคุณมีปัญหากันอยู่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเร็วๆนี้เขาจะติดต่อคุณมานะคะจ๋ามองว่าภายใน8ชั่วโมง8วันหรือ8สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้คนคนนี้จะติดต่อคุณมานะคะติดต่อคุณมาเจตนาชัดเจนก็คืออยากกลับมาตกลงทำข้อตกลงกับคุณและช่วยกันปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมคนคนนี้จะติดต่อคุณมาเพื่อคุยเพื่อเคลียร์นะคะเพื่อหาทางออกให้กับความสัมพันธ์เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง9เหรียญสำหรับเขาแล้วไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคะถ้าหากคุณมีความกังวลมีความหึงหวงหรือมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเสมอเกี่ยวกับเรื่องของคุณนั่นก็คือ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไม่มีใครจะมาแทนที่คุณได้ไม่ว่าคนคนนั้นคุณจะมองว่าเขาสวยเขาหล่อหรือเขารวยหรือเขาจะดีกว่าคุณมากแค่ไหนก็ตามแต่คนของคุณเขากลับมองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาและเขาจะไม่มีใครไม่มีทางที่จะเอาใครมาแทนที่คุณอย่างแน่นอนนะคะ6ถ้วยสัญญาณของการกลับมาของคนรักเก่าค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบยังไงก็จะได้วนกลับมาคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของช่วงวัยมีความแตกต่างในเรื่องของอายุด้วยนะคะคนคนนี้จะกลับมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคุณเขารู้สึกดีทุกครั้งนะคะที่เวลาเขาสามารถทำให้คุณมีรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะได้ทุกการกระทำของเขาแล้วทำให้คุณยิ้มได้นั่นคือความภูมิใจของเขามากๆและในวันนี้เขาก็ยังอยากกลับมาทำสิ่งนั้นนะคะอยากกลับมาทำให้คุณมีรอยยิ้มเพราะเขาอีกครั้ง Temperance ความสัมพันธ์หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันถึงจะไปต่อกันได้ดี ในครั้งนี้ความสัมพันธ์ยังไม่จบและเจตนาเขายังอยากไปต่อ ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาบ้างได้ไหม เพราะจากหน้าไพ่จ๋าก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวเองมากๆ หลายๆอย่างหลายๆเรื่องคุณก็ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาเลย แต่คุณเรียกร้องที่จะให้เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ ถ้าหากคุณยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางเรื่อง ต่อให้ครั้งนี้กลับมาได้ สุดท้ายความสัมพันธ์มันก็จะจบลง เพราะเขาพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนตัวเอง แต่การเปลี่ยนตัวเองเพียงแค่ฝั่งเดียว โดยที่อีกคนนึงไม่ยอมทำอะไรด้วย มันก็ไม่สามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนมันไปต่อได้นะคะ ดังนั้น Temperance ขึ้นมาไพ่อยากเตือนคุณว่าการกลับมาในครั้งนี้ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ตัวคุณต้องเปลี่ยนแปลงด้วย คุณต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนแปลงความคิดแล้วยอมรับเขาในสิ่งที่เขา เป็น และคุณก็ต้องอย่าคาดหวังมาก อะไรที่มันดีคุณก็ต้องยึดถือต่อไป แต่อะไรที่ควรปรับเปลี่ยนคุณก็ต้องปรับเปลี่ยน อย่าเชื่อว่าตัวเองถูกเสมอไปนะคะ The Hermit ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เขาพยายามหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นะคะ เขาพยายามมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ไหม แต่สุดท้ายเขาก็รู้คำตอบว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ มันยังมีทางออก มันยังสามารถแก้ไขกันได้ เพียงแต่คุณสองคนต้องร่วมมือร่วมใจกันแล้วลงเรือลำเดียวกันเท่านั้น การลงเรือลำเดียวกันนั่นหมายความว่าเราต้องร่วมมือกัน ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน ไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นเดอะแบกหรือทำทุกอย่าง เพราะถ้าอย่างนั้นสุดท้ายเรือมันก็ล่มอยู่ดีนะคะ เหมือนที่จ๋าบอกว่าไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วว่าการกลับมามันเกิดขึ้นแน่นอน แต่อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วมองเขาในมุมของเขาบ้างได้ไหม เพราะถ้าหากคุณปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้สุดท้ายความสัมพันธ์มันก็จะจบนะคะ แล้วครั้งนี้มันอาจจะไม่มีโอกาสที่2อีกก็ได้นะคะ สี่ดาบ ตัวเขาเองก็มีความอึดอัดจริงๆนะคะ มันมีหลายเรื่องที่เขารู้สึกว่าคุณตึงเกินไป คุณไม่หย่อนไม่ผ่อนให้เขาเลย บางคนคุณมีความหวาดระแวงคิดมากเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นเสมอ ซึ่งเขาก็พยายามอธิบายแล้วว่าเขาไม่ได้มีใคร แล้วก็ไม่มีใครมาเทียบกับคุณได้ แต่คุณก็ไม่ยอมปล่อยวางเรื่องเหล่านี้ หลายๆครั้งหลายๆเรื่องเขาก็มีความอึดอัด แต่เขาแค่ไม่อยากทะเลาะกับคุณ ไม่อยากมีปัญหากับคุณ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่อธิบาย เลือกที่จะปล่อยผ่าน แต่สุดท้ายความอึดอัดความไม่อธิบายของเขาเพราะกลัวจะทะเลาะกันมากกว่าเดิม มันกลับกลายเป็นสร้างปัญหาให้คุณกับเขาจนทำให้ตอนนี้ต่างคนต่างไม่พูดกัน ดังนั้นตัวเขาก็มีความอึดอัดกับความเป็นคุณนะคะ คุณดีเขายอมรับว่าคุณดีและไม่มีใครแทนที่คุณได้ แต่แค่คุณอย่าลดทอนคุณค่าตัวเองแล้วเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น ซึ่งข้อนี้เขาเป็นสิ่งที่เขาพยายามอธิบาย พยายามอยากให้คุณเข้าใจ แต่ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขมันยังไงนะคะ 7 ดาบ ในการกลับมาหรือในการติดต่อคุณมาในครั้งนี้ เขาน่าจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างมาให้กับคุณด้วยนะคะ เขาอาจจะทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าคนแบบเขาจะทำ หรืออาจจะทำในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำ คนคนนี้จะมีเซอร์ไพรส์คุณในการกลับมาในครั้งนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะเซอร์ไพรส์จ๋ามองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะยิ้มได้ เขาตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือปรับเปลี่ยนวิธีการเข้ามาหาคุณ หลายๆ ครั้งที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขาก็อาจจะกลับมาในรูปแบบเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ จนคุณอาจจะเบื่อหน่ายหรือเดาทางกับการกลับมาของเขาได้แล้ว แต่ในครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแผนนะคะ เขาจะเซอร์ไพรส์คุณ เขาจะเลือกวิธีติดต่อแบบใหม่ หรือใช้การติดต่อทักทายคุณมาในรูปแบบใหม่ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และจ๋าเชื่อว่าคุณจะแปลกใจประหลาดใจแต่มีความสุขอยู่ในนั้นนะคะ 1ถ้วย การกลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณกับเขา คุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กลับมาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กันอีกครั้ง คุณกับเขายังไปต่อกันได้นะคะ เพียงแต่แค่เติมเต็มความรักให้แก่กันและกัน และเข้าใจมุมมองของแต่ละฝั่งให้มากขึ้น เพราะว่าความรักที่คุณกับเขามีให้กันและกันมันยังอยู่เต็มเปี่ยม เขาก็ยังรักคุณยังอยากไปต่อกับคุณแล้วไม่เคยมองใครแทนที่คุณเลย ส่วนตัวคุณเองคุณก็รักเขามาก แต่บางคนแค่ปากแข็งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นลองคุยกันลองปรับจูนเข้าหากันอีกครั้งนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้จริงๆ 9ไม้เท้าและในการกลับมาในครั้งนี้ คนคนนี้เขาจะไม่หนีปัญหาอีกแล้ว ที่ผ่านมาเหมือนที่จ๋าบอกเขาพยายามเลี่ยงพยายามหนีปัญหา พยายามไม่อธิบาย พยายามไม่พูดอะไร เพราะไม่อยากทะเลาะกัน ไม่อยากสร้างปัญหาให้กับคุณ แต่หลังจากนี้เขามองแล้วว่าการสะสมปัญหาเอาไว้สุดท้ายเราก็ทะเลาะกันหนักเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ปิดบังอะไร เขาจะเปิดใจคุยกับคุณ เขาจะพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจในความเป็นเขา เขาจะต่อสู้กับปัญหาและไม่หนีปัญหาอีกแล้ว ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้จ๋ามองว่ามันเป็นการกลับมาที่ดีนะคะ แต่คุณก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นจาก topic ของเราความรักครั้งนี้จบลงหรือยัง ยังไม่จบนะคะ ความรักครั้งนี้ยังต้องไปต่อ และยังมีความรักที่มีให้แก่กันและกันอยู่ตรงนั้น อยู่แค่ว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อรักษาความรักนี้ได้แค่ไหนนะคะ นี่คือบทสรุปของ topic เราในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวราศีมีน ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 18 28 คนที่เกิดวันที่ 13 23 คนที่เกิดวันที่ 2 12 22 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ